สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะเป็นการอธิบายเรื่อง กฎลบลบกลายเป็นบวกและดาวสลับเรือน ดังนี้ครับ กรณีที่ดาวในพื้นดวงชาตา มีคุณภาพเป็นเกษตรสองดวง แต่สถิตในราศีตรงข้ามกันหรือเล็งกัน ดาวทั้งสองดวงนั้นจะกลายเป็นประเกษตรทั้งคู่ แต่จะเป็นไปในลักษณะเป็นเกษตรก่อน ต่อมาภายหลังจึงจะกลายเป็นประเกษตร คือดีก่อนภายหลังเสื่อมถอยกลายเป็นไม่ดี ซึ่งเปรียบได้กับกฎคณิตศาสตร์ลบลบกลายเป็นบวก หรือบวกบวกกลายเป็นลบ ดาวเกษตรให้ผลแน่นอนมั่นคงแต่เห็นผลช้า กว่าจะดีหรือเห็นผลก็เมื่อผ่านไปค่อนชีวิต หรือบั้นปลายของชีวิต ดาวปราดเกษตรสองดวงเล็งกันก็เช่นกัน จะกลายเป็นเกษตรทั้งคู่ ในลักษณะไม่ดีก่อนภายหลังจึงกลายเป็นดี ดาวเป็นอุดสองดวงเล็งกันก็กลายเป็นนิจ ดาวเป็นนิจสองดวงเล็งกันก็กลายเป็นอุด แต่อุดให้คุณแรงและเร็ว ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงก็เร็วหรือกระทันหันกว่าดาวเกษตร แต่ก็ต้องดีก่อนแล้วไม่ดี หรือไม่ดีก่อนแล้วดีเช่นเดียวกัน อุดเล็งกันหรือชนกัน อาจให้ผลชนิดเจ้าชะตาต้องล้มทั้งยืน หรือเรียกว่าการหักโค่นครั้งใหญ่ นิดเล็งกันก็จะเห็นผลเร็วกว่าปราดเกษตรเล็งกัน หมายเหตุ กฎนี้ใช้กับดาวเกษตร ปราดเกษตร อุดและนิดเท่านั้น ไม่ใช้กับดาวมหาจักรอุจจวิทลา อุจจาภิมุข ราชาโชค เทวีโชค รวมถึงเรื่องทักษาเดช สีการกินีและอื่นๆ ก็ห้ามใช้ เพราะอยู่นอกหลักของโหร กรณีดาวสองดวงอยู่ในเรือนเกษตรของกันและกัน เรียกว่าแลกเรือนกันหรือสลับเรือนเกษตร กรณีนี้ดาวทั้งสองดวงจะกลายเป็นเกษตรทั้งคู่ แต่จะเป็นเกษตรชั้นที่สอง เรียกว่าอนุเกษตร ให้คุณรองจากเกษตรและให้คุณทันทีตั้งแต่เกิด เรียกว่าเป็นอนุเกษตรมาแต่ต้น เกษตรเห็นผลช้าอนุเกษตรก็อาจจะยิ่งช้ากว่า ดวงชาตาผู้ใดอาจมีกรณีดาวเล็งกัน หรือสลับเรือนกันหลายๆคู่ก็ได้ ต้องพิจารณาทีละคู่ และดูความสัมพันธ์ว่าถึงลัคนาหรือไม่ และดูเรือนชาตาประกอบด้วย ดูบ่อยๆก็ชำนาญไปเองโดยไม่ต้องคิดไม่ต้องจำ กรณีดาวสามดวงสลับเรือนเกษตรกัน บางตำราถือว่าดี แต่ในกรณีนี้ไม่มีข้อมูลเพียงพอ ไม่มีความแตกต่างผมจึงไม่ให้ความสำคัญ โปรดติดตามในตอนต่อไป ครับ